และตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังชัดชัดโชว์ของเราค่ะ 90 ลูกทุ่งรักไทยฮิตทั่วไทยดังไกลทั่วโลกนะคะวันเสาร์ที่ 4 มีนาคมบอกเลยว่าวันเสาร์นี้เนี่ยคือตื่นเต้นตั้งแต่เช้านอนไม่หลับเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าลูกทุ่งสแควร์ค่ะสุดยอดคอนเสิร์ตลูกทุ่งที่ทุกคนรอคอย 3 ปีที่ไม่ได้เจอกันนะคะแล้วก็ครั้งนี้พิเศษมากๆศิลปินแน่นเวทีค่ะโดยเฉพาะศิลปินที่เรียกได้ว่ามีเพลงอยู่ในอันดับที่ 1 ของเรา 10 อันดับเพลงดังมาต่อเนื่องหลายสัปดาห์นะคะยอดไม่ตกสักทีนะคะเลขท้ายก็ออกจังนะคะลูกทุ่งเลขท้ายไรอันซันฟอร์มและตอนนี้นะคะออยก็อยู่กับน้องซันและน้องฟอร์มจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เเสียงสดใสมากเลยเป็นยังไงบ้างคะลูกทุ่งสแควร์วันนี้แล้วตื่นเต้นไหมคะ
โอ้โหต้องบอกว่า เรารอคอยมานานมากแล้วครับ
<chuckles> ค่ะ
แต่ครั้งนี้เรามาเป็น RSF เลยฮะ
เออนะคะ
แล้วก็เพลงใหม่มาโชว์ด้วยแล้วก็เพลงที่ติดชาร์ตมาโดยตลอดด้วย
อืม ค่ะค่ะนะคะลูกทุ่งเลขท้ายนะคะอันดับที่1เนี่ยนะคะน้องซันน้องฟอร์มคือเพลงก็ติดชาร์ตเลขท้ายก็ออกมันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยออกติดๆกันเลยค่ะ
เต็มที่ครับ
เขาเรียกว่าเพลงดีด้วยแล้วก็เพลงนำโชคด้วยคือใครยิ่งฟังเนี่ยผมต้องบอกว่ายิ่งฟังยิ่งรวยเลยเพลงนี้
<chuckles> เออๆจริงๆๆนะคะ
ครับเพราะว่าในเพลงนี้ก็จะใบ้ตลอดก็แล้วแต่ว่าใครดีได้ใครร้ายเสียนะครับ
ค่ะ เนอะจะโดนตัวไหนนะคะเดี๋ยววันนี้เราไปฉลองกันที่ลูกทุ่งสแควร์กับเพลงลูกทุ่งเลขท้ายด้วยพี่ออยขอร้องสัก4รอบได้ไหม
อ๋อให้ผมร้องซ้ำกัน4 รอบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ๆมันโดนน่ะอยากได้ฟัง
ผมว่าแค่2 รอบเอวก็น่าจะเคล็ดกันแล้วครับท่าน
<laughs> ความพร้อมของ3หนุ่มเป็นยังไงบ้างไหนซันลองเล่าให้พี่ออยฟังซิความพร้อมของไรอันของฟอร์มเนี่ย
อ๋อต้องบอกว่าเราซ้อมแล้วก็มีเพลงที่ติดชาร์ตเนี่ยเราจะร้องแบบถือว่า
ค่ะ
แบบคุ้มค่าราคาที่ทุกท่านขอมาเลยดีกว่าฮะ
อา <laughs>
แต่คุณต้องอย่าลืมนะฮะต้องมาฟังสดๆนะครับ
เออ
มาถ่ายรูปด้วยกันได้นะครับ
ค่ะนะคะทั้ง 3 ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าเรามีเสื้อ
อืม
RSF ขายด้วยครับพร้อมกับหมวกนี่
อ๋อ โอ้โฮคือไปซื้อที่ลูกทุ่งสแควร์ได้
แต่ต้องไปที่ลูกทุ่งสแควร์เดี๋ยวเรามีขายครับหรือว่าสั่งจองได้ที่ยุ้งข้าวเรคคอร์ด
อา น่าน อ๋อนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปใส่เสื้อของ RSF ให้กำลังใจกับ3หนุ่มด้วยซึ่งจะเป็นโชว์สุดพิเศษบนเวทีที่แบบว่า3ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกันเพราะฉะนั้นวันนี้คือพิเศษจริงๆนะคะ เนาะนะน้องฟอร์มนอนหลับไหมคะเมื่อคืนนี้
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่ารอคอยกันมา3 ปีเต็มกับเวทีแสงสีเสียงของลูกทุ่งสแควร์ครับต้องบอกว่าเป็นงานที่ใหญ่มากแล้วก็รวมพลศิลปินที่ทุกๆคนเนี่ยรอคอยกันมาตลอดระยะเวลา3
ค่ะ
ปีแน่นอนครับผม
อืมนะคะแค่นึกภาพคือพี่ออยดูใน MV เนี่ยลูกทุ่งเลขท้ายก็แบบสนุกแล้วนึกภาพบนเวทีนี่โอ้โฮถ้าสดๆนี่คงจะมันมากเลยเนาะ
ใช่
เออนะคะทั้ง3คนเลยแล้วตอนเนี้ยน้องซันแล้วก็น้องฟอร์มที่มาคุยกันเนี่ยคือมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยที่เข้ามาอยู่ในชาร์ต90ของเราแล้วเรียบร้อยนั่นก็คือน้ำตาตกในใช่ไหมคะ
แตกใช่แตกครับ
แต่
<laughs>
อันนี้เข้าไปจริงหรือเปล่า
อ้าว จริงสิคะ เดี๋ยวๆทำไมอะพี่ออยเคย
อ๋อ ไม่ผมก็ตกใจไง
ได้ยินแต่น้ำตาตกในไม่เคยได้ยินน้ำตาแตกในมันเป็นยังไงอะ
พี่ออย
นี่แหละฮะอันนี้มันคือสิ่งที่พวกเราตั้งใจอยากจะให้ทุกๆคนตั้งคำถามขึ้นมา
คะ
เพราะว่า
อื ม
ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะพูดว่าเคยได้ยินแต่น้ำตาตกในช้ำในอะไรประมาณนี้แต่วันนี้เราแต่งเพลงน้ำตาแตกในซึ่งมีในเนื้อเพลงด้วย
ใช่ ค่ะ
ซึ่งเนื้อหามันก็จะเป็นแบบผู้ชายที่เสียใจมากๆร้องไห้จนไม่มีน้ำตาออกมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออารมณ์มันเป็นประมาณนั้นเลยนะคะแล้วร้องกัน2คนทั้งซันทั้งฟอร์มสนิทกันแล้วทั้งคู่เนี่ยปรับคีย์ร้องนี่กว่าจะลงตัวยากไหมคะกับเพลงนี้
ใช่
คีย์นี่ต้องบอกว่าเป็นคีย์ที่มาตรฐานที่โปรดิวเซอร์ของยุ้งข้าวทำเลยครับก็เป็นคีย์เดียวกันเลยครับ
ค่ะ อ๋อนะคะก็คือเราต้อง
ใช่ครับ
ร้องฝึกซ้อมกันให้ดีนะคะ อานะคะในเพลงเนี้ยคือพี่ออยชอบทำนองของเพลงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ใน
ใช่ครับ
MV ภาพสวยมากนะคะเป็นเรื่องราวของผู้ชาย2คนที่อกหักถูกไหม
ครับ ใช่ครับพี่
เออแล้ว1ปีผ่านไปทำไมถึงกลับไปอกหักที่นั่นอีกครั้งคะใน MV
คือเหมือนว่าภาพมันย้อนครับวันนั้นเราเคยมีกับเขามาด้วยแต่วันเนี้ยเราไปกันอีกรอบอ่ะมันไม่มีเขาแล้วอ่ะแล้วเราก็ไปนั่งที่เดิมๆที่เคยนั่งกินข้าวด้วยกันหรือว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
นั่งทำอะไรด้วยกันแต่พอหันไปไม่มีเขาอยู่
ค่ะ อื
มันเลยทำให้ว่าทำไมไม่ตกในมันแตกในมันอาจจะเป็นคำที่ว่าให้คนสงสัย
ม ค่ะ
และเลยถามจริงๆแล้วมันแตกในจนแบบ
ความหมาย
มันพูดไม่ออก
เดียวกัน
ความหมายเดียวกันแต่เป็นคำวัยรุ่นขึ้นนะ
อืม อ๋อมันพูดไม่ออกมันบอกไม่ถูกเลยทีเดียวไปถ่าย
ใช่ครับ
MV กันที่ไหนคะน้องๆทั้ง2คนภาพสวยมากจริงๆ
ก็ถ่ายแถวปทุมเนี่ยแหละครับแต่ว่าที่นั่นเนี่ยจะ
ค่ะ
มันเป็นเหมือนเป็นรีสอร์ทด้วยซึ่งเขาก็ทำแบบ feel แบบว่าเหมือนว่าให้คนมาถ่าย MV หรือว่าถ่ายทำรายการอะไรต่างๆอยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็จะมีมุมธรรมชาติหรือว่าเป็นมุมแบบกระต๊อบหรือว่าเป็นมุม feel เหมือนบ้านนอกอะไรด้วยครับคือ
อืมค่ะ
มีหลายมุมให้เลือกเลย
อานะคะแล้วใน MV ภาพสวยดูแล้วซึ้งเอ๊ะแล้วทำไมตอนจบคือไปนอนตักกันนี่มันคือเกิดอะไรขึ้นคะ <chuckles>
อ๋อก็เหมือนว่ามองตากันเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันสุดท้ายแล้วมันไม่มีใครจริงๆ
เออ เออ
ก็เลยแบบ มันก็แล้วแต่ให้ท่านคิดอ่ะหนูก็คือสองคนก็
เออ
เหมือนเราเป็นหัวอกเดียวกันมองตาก็รู้ใจ
อ๋อ
มันพูดไม่ถูกไง
อื
สุดท้ายแล้ว
มๆๆ
เราเข้าใจกันเว้ยเหมือนผู้ชายเข้าใจกันแต่เป็นอีกมุมหนึ่งน่ารักน่ารักให้เขาไปคิดกันใช่ฮะ
อา อ๋อ อ๋อ อ๋อนะคะใครอยากจะจิ้นอะไรยังไงก็จัดไปอะเนาะ
<chuckles> ครับ
<chuckles> นะคะอะเป็นอีกหนึ่งคู่นะทั้งน้องซันแล้วก็น้องฟอร์มนะที่มีเพลงใหม่ออกมาให้เราได้ฟังกันนะคะแล้วก็เพลงเพราะมากๆด้วยแฟนๆก็ขอมาที่90ลูกทุ่งรักไทยตลอดเลยนะคะ FC ของเรามี feedback กับเพลงนี้ยังไงบ้างคะน้องฟอร์ม
อืม คือด้วยความที่ว่า พวกผมเองเนี่ยซันฟอร์มเนี่ยคือทำเพลงลูกทุ่ง ลูกทุ่งมาส่วนใหญ่ครับคือด้วยความที่ว่าประกวดด้วยกันมาด้วยแล้วก็
ค่ะ
ทุกคนจะเห็นเราในแนวของลูกทุ่งจ๋าๆลูกทุ่งเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งมันจะมีช่วงหนึ่งที่ทางยุ้งข้าวเนี่ยได้ทำโครงการเหมือนว่า cover เพลงขึ้นมา ซึ่งพอ cover เพลงก็จะมีเพลงสตริงมาผสมด้วยแต่ว่าเราร้องให้มันมีกลิ่นลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผลตอบรับก็ค่อนข้างที่จะ
อ๋อ ค่ะ
โอเคเพราะว่าก็มีแฟนคลับกลุ่มใหม่ๆเข้ามาเพิ่มด้วยน้องๆวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
ซึ่งเพลงนี้เราตั้งใจที่จะ
ม
ทำทำนองให้กับทุกๆคนเข้าถึงได้ง่ายแต่ว่า
อ๋อ
สำเนียงการร้องของเราเนี่ยก็ยังคงความเป็นนักร้องลูกทุ่งสมัยใหม่
ค่ะ อื
เหมือนกัน
มนะคะเชื่อว่าแฟนๆฟังเพลงนี้จากน้องซันแล้วก็น้องฟอร์มก็น่าจะมีความสุขกันมากๆเลยนะคะพอเพลงเข้ามาติดชาร์ตของ90ลูกทุ่งรักไทยอยากจะขอบคุณใครบ้างคะน้องซัน
สำหรับเพลงนี้ขอบคุณทางค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับขอบคุณที่ให้ฟังกับพี่ฟอร์มได้มาทำเพลงในแนวใหม่ก็เชื่อว่าเพลงนี้ไม่ได้เป็นเพลงเดียวที่เราจะทำครับ เราต้องทำเป็น RSF มีเพลงเพิ่มขึ้นแน่นอนแล้วก็ฟันพี่ฟอร์มก็จะมีเพลงมาให้แน่นอนครับพร้อมกับเพลงเดี่ยวด้วย
อืม ค่ะ อา
แต่ขอบคุณทางยุ้งข้าวคุณโปรดิวเซอร์ขอบคุณผู้ใหญ่ครับที่
ค่ะ
เล็งเห็นโอกาสของเรากับเพลงน้ำตาแตกในครับ
อืม ค่ะนะคะน้องฟอร์มล่ะจ้ะ
และขอบคุณแฟนคลับด้วย
แฟนคลับนะน่ารักมากแล้วน้องฟอร์มล่ะจ๊ะ
ก็ขอบคุณแฟนๆของ 90 ลูกทุ่งรักไทยทุกคนด้วยครับแล้วก็แฟนๆ RSF แฟนๆของซันฟอร์มด้วยแล้วก็ยุ้งข้าวเรคคอร์ดสำคัญเลยคือเปิดโอกาสให้พวกเราทำผลงานเพลงแนวใหม่ให้กับทุกๆคนได้ติดตามกันแล้วก็ให้ทุกๆคนได้มีความสุขกับแนวเพลงที่เราทำออกมาด้วยครับขอบคุณมากครับ
อืมค่ะนะคะเชื่อว่าในวันข้างหน้าวันต่อๆไปเราจะได้ฟังเพลงดีๆนะคะคุณภาพแบบนี้ทั้งเศร้าซึ้งสนุกสนานนะคะกับ RSF เป็นสีสันในวงการสุดยอดมากๆแน่นอนเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้อุ่นเครื่องกันก่อนลองร้องสดให้พี่ออยฟังสักท่อนคนละท่อนสิจ๊ะกับน้ำตาแตกในก่อนที่จะไปฟังสดๆบนเวทีลูกทุ่งสแควร์ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ
น้ำตาพี่แตกนองเฝ้ามองดูน้องเดินจากไป พี่ต้องยอมเธอใช่ไหม หัวใจมันแตกวายวาย
แม่สาวแก้มเรือแม่เนื้อตัวอุ่นพี่เคยนอนนุ่นตักเจ้าจนสางทั้งพี่ก็บอกว่ารักไม่จางแต่ว่าน้องนางมาเปลี่ยนแปร รอยจูบเบาๆที่ตรงหน้าผากซึ่งเธอได้ฝากดังแผล จะเจ็บระกำช้ำไปจนแก่ ไม่ลืมเลยแม่ ขวัญ ใจ
โอ ยเพราะมากเลยนะคะเดี๋ยวไปฟังสดๆที่ลูกทุ่งสแควร์วันนี้แล้วค่ะน้องฟอร์มเชิญชวนแฟนๆที่ฟังอยู่ในตอนนี้ไปเจอกันบ่ายโมงเป็นต้นไปที่เกาะพญาไทได้เลยค่ะ
ครับวันนี้นะครับบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับเจอกันได้นะครับ RSF นะครับกับเวทีลูกทุ่งสแควร์เวทีที่ทุกคนรอคอยมาตลอด3ปีนะครับกับศิลปินอีกมากมายแล้วก็วันนี้อย่าลืมนะครับมาเต้นกับพวกเราแล้วก็มาฟังผลงานเพลงของพวกเราด้วยนะครับลูกทุ่งเลขเด็ดและ น้ำตาแตกในครับมาเจอกันนะครับ
ค่ะนะคะจากลูกทุ่งเลขท้ายเราเปลี่ยนเป็นลูกทุ่งเลขเด็ดไปแล้วนะคะ
ลูกทุ่งเลขท้ายใช่ฮะ
<laughs> เปลี่ยนชื่อเพลงไปซะแล้วนะฟอร์มนะน้องซันจ๋าเชิญชวนเลยจ้า
เชิญชวนนะครับพบกันแน่นอนครับวันที่4นะครับบอกว่าเพลงน้ำตาแตกในได้ฟังแน่แล้วก็ลูกทุ่งเลขท้ายกับ
ครับ
RSF ต้องบอกว่าใครไม่มางานนี้พลาดครับลูกทุ่งสแควร์เขาจัดเต็มจริงๆครับ
อืม
แล้วพบกัน RSF ครับ
ครับขอบคุณทั้งสองหนุ่มจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะที่มาคุยกับพี่ดีเจออยวันนี้แล้วเจอกันตอนบ่ายค่ะ
ขอบคุณนะคร
สวัสัดีค่ะโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะคะทั้งน้องซันและน้องฟอร์มนะคะจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดกับน้ำตาแตกในเพราะมากด้วยกับเพลงนี้นะคะเป็นเพลงรักดราม่านะคะแหมโดนใจสุดๆค่ะเดี๋ยวไปฟังสดๆได้เลยไปเจอตัวเป็นๆที่เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบ่ายโมงเป็นต้นไปมีดีเจซุปเปอร์โชว์มาเชียร์ดีเจออยด้วยนะคะขอคะแนนแฟนๆเลยค่ะไปเชียร์ดีเจของเราทุกคนขึ้นบนเวทีนะคะอยากจะมอบอะไรให้กับดีเจเต็มที่ไปเลยวันนี้นะคะช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปที่เกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะจากนั้นนะศิลปินมากมายเลยแล้วก็อย่าลืมต้องย้ำบ่อยๆเพราะว่าคูปองค่ะคูปองนะคะรับได้เลยที่บูธผู้สนับสนุนในงานลูกทุ่งสแควร์ค่ะไปร่วมกิจกรรมรับคูปองมาเก็บคูปองไว้ให้ดีเพราะว่าคูปองจะกลายเป็นทองคำมูลค่า
บ
10,000 บาทได้เลยในลูกทุ่งสแควร์แต่ว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะที่ไปเนี่ยได้คูปองมาจับมาเป็นชื่อคุณเป็นคูปองที่คุณถือไว้นะคะคุณต้องอยู่แสดงตัวภายในงานถ้าไม่อยู่ก็ต้องถือว่าสละสิทธิ์เราจะจับจนกว่าเราจะได้คนที่อยู่ในงานและรับทองคำมูลค่า 10,000 บาทไปโอ้สุดยอดมากนะคะลูกทุ่งสแควร์สุดยอดคอนเสิร์ตลูกทุ่งที่ทุกคนรอคอยเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายโมงนะคะตอนนี้เราไปพักกันสักครู่หนึ่งนะคะฟังเพลงจาก RSF กันค่ะ